กับสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนสายเลือดคริปโตทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกันวิเคราะห์แนวโน้มของกราฟของเหรียญเล็กบ้างนะครับ จากผมครับผมสไตล์บ้านๆ Cryptueng นะครับผม ตรงนี้มันเป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม เหรียญนี้ชื่อเหรียญว่า เอช โอ ที นะครับเดี๋ยวเปิดลายน้ำให้ดูนะครับผม เอช โอ ที นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับผมตอนนี้ผมเปิดใน Time Frame Month หนึ่งเดือนให้ดูก่อนนะครับเป็นชิด checklist แรกๆนะครับผม อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมปิดลายน้ำก่อนครับผมเพราะว่า เดี๋ยวตาลายกันเนาะ โอเคมาถึงตรงนี้เนี่ยทำไมผมถึงแนะนำ ไม่ใช่แนะนำนะครับมาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่น่าลงทุนนะครับผมแต่ผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนลงทุนนะครับผมมาบอกว่า ตรงนี้นะราคามันถูกถูกนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง เองนะครับผมถ้าสมมติว่า อ่าส่วนตัวผมถ้าสมมติว่าผมมีเงินนะครับ สัก หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย แล้วผมเอามาซื้อตัวเนี้ยมันจะได้หลายเหรียญนะครับผมนี่คือเหตุผลว่า ผมจะตามหาเหรียญที่มันไม่ค่อยถึงหนึ่งดอลนะครับผมสำหรับตัวผมที่จะพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์ นะครับ ว่าทิศทางมันเป็นไปทางไหนทีนี้เรามาดู ทิศทางของเหรียญตัวนี้นะครับตรงนี้เนี่ย checklist ให้ได้ก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรนะครับ ตอนนี้เป็น นี่ครับ สร้าง pattern <coughs> ยก high ยก low ขึ้นไปแล้วนะครับผมแล้วก็ประกอบกับ มีแท่ง imbalance ยาวๆเนื้อแน่นนะครับผมเพื่อน ในหนึ่งเดือนเลยนะครับผมนั่นแสดงว่าเหรียญนี้มีวาฬหรือว่ารายใหญ่เข้ามาแล้วนะครับผมถ้า ในมุมมองของนัก นักคริปโตเนี่ยเขาเรียกว่าวาฬเนาะวาฬเข้าวาฬเข้านี่ครับก็เป็นตัวนี้นะครับนั่นแสดงว่าเหรียญเนี่ยน่าครบแล้วล่ะ checklist แรกก่อนนะครับผม อ่า checklist ที่สอง checklist แรกคือ เอาจริงๆต้องมีอายุเกินสองเดือนอันนี้หนึ่งแท่งหนึ่งเดือนนะครับผมตอนนี้มันไปหลายเดือนมากนะครับผมแล้วก็ checklist ที่สองคือ ยก high ยก low เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นแนว ต้านนะครับผมให้เป็น จากแนวต้านทะลุขึ้นไปนะครับต่อไปเป็นแนวรับนะครับผม เดี๋ยวผมลองเข้ามาดูในตรงนี้ก่อนนะครับผม Time Frame Week นะครับ เราจะเห็นอะไรนะครับ Time Frame Week เนี่ยเราก็จะเห็นโซนอยู่สองโซนนะครับผม ตรงนี้ ถ้าเอาเผื่อหน่อยก็ประมาณตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เจอโซนอยู่ประมาณสองโซนนะครับ อืม แต่ทีนี้มันจะเป็นแค่โซนสังเกตการนะครับผม เรามาโฟกัสโซนแรกก่อนนะครับผม ว่าตอนนี้มันลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ในโซนเรียบร้อยแล้ว นั่นแสดงว่าเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ แต่ทีนี้เรายังเป็นแค่การสังเกตการเฉยๆเรายังไม่ ไม่ confirm นะครับจะ confirm ยังไงเดี๋ยวเราต้องมาดูพฤติกรรมก่อนแต่ทีนี้ผมจะ มาดูที่ทางมันก่อนว่าตรงนี้มันทำ ดีกรีเป็นราคาแบบไหนนะครับผมจากการใช้ Fibo Retracement นะครับ มาวัดดูนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย มันแย่มาโซน แปดสิบแปดจุดหก เนี่ย โดยที่ว่ามัน มันแย่มาแค่เส้นเดียวนะครับผมทีนี้เราจะมองเป็น noise ไปนะครับผม แต่ตรงนี้ถ้าเรามาโฟกัสจริงๆมันอยู่ในโซน ราคาถูกนะครับผมเพื่อนๆ cheap price นะครับผม แล้วก็มีจุดทับซ้อนของโซนอยู่ประมาณนี้ สองโซนด้วยกันนะครับ ก็ถ้าดูแบบนี้นี่ มีความเป็นไปได้นะครับ ย้ำนะครับมีความเป็นไปได้ว่า โซนนี้น่าจะเอาอยู่นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะตีไว้เป็นเป็นสองโซนแล้วกันนะ เอางี้ดีกว่าเป็นจุดสังเกตการร่วมร่วมกันอยู่สองโซนนะครับผมทีนี้ถ้าเป็นถ้ามันลงมาถึง ราคาถูกแบบนี้เนี่ย เราจะพอทราบ target ว่ามันจะไปไหนได้นะครับ ใช้ Fibo ช่วยเหมือนกัน นะครับ กะกะเอาประมาณเอานะครับผม ตรงนี้นะ จะอยากให้มันคมๆที่ว่าแบบ นี่ที่ว่ามันคมหน่อยเราก็จะได้รู้นะเพื่อนๆนะ ว่า target ที่มันจะไปได้นะครับผม target ที่ไปได้จริงๆก็ ประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นผมให้ค่าเป็น ที พี มันละกันเนาะ ที่มันจะไปได้นะครับผม อืมโอเคเอาแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ถ้าสังเกต จะดูว่า มันมีแนวต้านอะไรไหมนะครับก็พอมีอยู่นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ให้ค่าเป็นแนวต้านของ Time Frame Week นะครับ ซึ่ง มีไว้สังเกตการเหมือนกันนะครับผม แล้วตรงนี้เนี่ยมันทำมาแล้วนะครับ A B C นะครับ A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้มี C นะครับ นะครับ พามาวิเคราะห์แบบ รวดเร็วนะครับผม อ่ะเจอ C แล้วเจอ C แล้วนั่นแสดงว่า C เข้าโซนเรียบร้อย แล้วเรามาดูพฤติกรรมอีกทีนะครับว่า C ตัวเนี้ยมันจะ พร้อมขึ้นหรือยังนะครับโดยการเข้ามาดูใน time frame day นะครับผมแท่งยาวๆนี่ไม่นับนะครับน่าจะเป็น noise นะครับ ใช้จินตนาการเล็กน้อยนะครับส่วนขา B มา C เนี่ยมันจะมี เอ บี ซี ซ่อนอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้นะจะได้ โอ้ ไม่เด่นเลยเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าพาเทล อันนี้ ซี หนึ่ง เนี่ย มันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ให้ค่า เป็น pullback ได้ นะครับ จุดสังเกตแนวรับแนวต้านได้นะครับสังเกตว่า อ่าโซนพฤติกรรมปัจจุบันมันขึ้นมาโดนอะไรสักอย่างก็คือจุดตรงนี้แหละครับ ถ้ามันตอนนี้มันทำ ทำผลงานได้ไหมก็ได้นะ ตรงนี้ผมให้มันเป็น C C หัวที่หนึ่งนะครับ C หัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนโซนนี้เป็น C หัวที่สองนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ C โซนที่หนึ่งเนี่ยมันทำอะไร จุด จุดที่ส่งมา จุดที่มัน ส่งแรงลงมาเนี่ย ระดมขึ้นไปเนี่ยแต่ไม่ถึง ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับมานะครับเป็น C หัวสองนะครับ ซึ่ง C หัวสองเนี่ยก็ต้องสังเกตการอีกทีนะครับ ตอนนี้เป็นระดมขึ้นไปนะครับ ชนะ เขาก็คือ ถ้าไม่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 ตั้งโซนดีมาเนี่ยมันก็คือชนะ ตมขึ้นไปปิดเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับผม โซนที่มันจะมาใช้ได้ตรงนี้นะครับ จะเป็นโซนไหนนะครับที่ว่า จุดน่าสนใจอย่างนี้ดีกว่าเนาะผมไม่แนะนำ ให้ซื้อนะครับผม จุดสนใจอยู่โซนไหนเอางี้ดีกว่านะ ตอนนี้ผมอิงสวิงตรงนี้นะครับกับสวิงตรงนี้นะครับ แล้วก็ในสังเกตในโซนที่ผมอิงสวิงเนี่ยมันก็มีจุด ตรงนี้ด้วยเป็นโซนเล็กๆก่อนที่จะเป็น imbalance ใหญ่ยาวขึ้นไปเนี่ย มันมีอะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆเออ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้เนี่ยมันขึ้นไปปิดตรงนี้แล้วนะครับ ปิดยืนเหนือได้เนี่ย ก็ลงมา เป็น เอ บี ซี เหมือนกันนะครับตรงนี้ให้ค่าเป็น เอ บี ซี เหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้อีกนะครับ มันจะได้ไม่หลงกัน สีอะไรดีเอ่ย สีนี้ก็ได้ นะครับ ทีนี้ ถ้าบ้านผมเนี่ย ที่ผมเรียนมานะ เขาบอก อ่ะเดี๋ยว จุดจุดจุดเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกให้ใครซื้อนะครับ ผมบอกแค่เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ ส่วนตัวผมเอง ถ้าผมทำอะไร ผมก็จะบอกว่า ถ้าเป็นผม ผมว่าโซนนี้น่า นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ส่วนใครจะเป็น day trade อะไรเนี่ย ต้องขยี้ไปถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับ ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงก็ อืม คือตัว C มันหัว C มันจะมีหลายหัวนะครับผม แต่ถามว่าตรงนี้เป็น C ยังก็เป็นแล้วนะครับ ถามว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราไม่ต้องขยี้ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วมันจะไปกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะลอง เช็คให้ดูนะครับ ว่าทิศทางที่มันจะไปได้นะครับเพื่อนนะ อ่า ตรงนี้ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ อย่างน้อยๆเนี่ย ต้านต่อไปเนี่ยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ตรงนี้เลยนะครับ เพราะอะไรมันเป็นหัว B นะครับ ลบพวกนี้ออกก่อนเนาะ ตาลายเนาะ เพื่อนๆเนาะ อิงอิงปัจจุบันตรงนี้เป็นโซนที่ดีนะครับ แล้วก็ ไปไหนได้ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ แค่ตรงนี้ก็ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะเพื่อนๆอ่ะ มี มีหมื่นก็ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลมๆก็ตีไปแปดสิบแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ ไม่อยากให้เพื่อนๆกาวมากนะครับเพื่อน อะไรที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ผมยึด โซนต้านวีคนี้ก็โอ้ โอ้โอ้โอเคเลยอ่ะ อืม เดินทางไกลอย่าแบกของหนักนะเพื่อนนะ ที พี แล้วก็ออกไปบางส่วนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต มันจะต้องได้กำไรและก็ทุนกลับคืนมา แล้วปล่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รันขึ้นไปนะครับเพื่อน ก็ สิ่งที่มันจะไปได้นะเพื่อน ถ้าจุดโซนนี้น่าสนใจแล้วจุดที่มันจะทำขึ้นไปได้นะครับ มีหลาย มีหลากหลายนะครับผมแต่ว่าผม ผมให้เป็น คร่าวๆว่ามันจะไปได้แบบนี้นะครับ เป็นการเดินทางที่ค่อยๆไปมันจะไม่ใช่ พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ แบบโฟโม่ไปเลยแบบนี้ ไม่ใช่การเดินทางของวาฬนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับผมเพื่อนๆการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมก็ยังไง Money Management กันดีๆก็ไม่แนะนำให้ซื้อกันนะครับผม ผมแค่มาบอกว่ามันมันจากจุดปัจจุบันเนี่ยมันไปไหนได้แค่นั้นเองครับผมจบสำหรับการดู มุมมองทิศทางของเหรียญนี้ครับ HOTUSDT สวัสดีครับ